เครื่องดนตรีไทยแบ่งตามลักษณะการทำให้เกิดเสียงได้เป็นสี่ประเภทนะครับ นั่นก็คือ เครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี และเครื่องเป่าครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่เครื่องดีดกันเลยนะครับ เป็นลำดับแรกครับ เครื่องดนตรีชิ้นนี้นะครับ ก็จะเรียกว่าจะเข้นะครับ อ่า ทำไมเขาถึงเรียกว่าจะเข้ สมัยก่อนคนโบราณเชื่อว่ามันมีรูปร่างคล้ายจระเข้นะครับ ก็เลย เรียกชื่อว่าจะเข้นะครับ นักเรียนลองฟังเสียงดูนะครับ ว่ามีลักษณะเสียงเป็นเช่นไร ประเภทเครื่องดีดชิ้นต่อไป นั่นก็คือกระจับปี่ครับ ไปฟังเสียงกระจับปี่กันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เสียงกระจับปี่ ไพเราะฟังสบายหูกันเลยใช่ไหมครับ ลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันในประเภทของเครื่องสีกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ เครื่องดนตรีชิ้นแรกที่ครูจะแนะนำนะครับ นั่นก็คือซอด้วง เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงซอด้วงกันครับ อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับ เป็นเสียงที่แหลมและหวานหูมากเลยใช่ไหมครับ และเครื่องดนตรีต่อไปนะครับ ก็คือซออู้ เราลองไปฟังเสียงซออู้กันเลยครับ อ่าเป็นยังไงบ้างครับ เสียงซออู้และเสียงซอด้วงแตกต่างกันใช่ไหมครับ เสียงซออู้จะมีลักษณะที่ ทุ้มต่ำนะครับ ต่างกับเสียงซอด้วงที่จะมีลักษณะแหลมสูงใช่ไหมครับ อ่า เรามาดูเครื่องดนตรีชิ้นต่อไปนะครับ ที่เป็นเครื่องสี นั่นก็คือ ซอสามสาย ไปฟังเสียงกันเลยครับ เป็นไงครับ เสียงซอสามสาย หวานเย็นชื่นใจเลยใช่ไหมครับ ต่อไปเรามาดูประเภทของเครื่องตีกันบ้างนะครับ เริ่มจากชิ้นแรก ระนาดเอก ไปฟังเสียงกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเสียงระนาดเอก ฟังแล้วรู้สึกเกรี้ยวกราดอยู่ในตัวเลยใช่ไหมครับ เครื่องต่อไปนะครับ ตามมาด้วยระนาดทุ้มนะครับ ไปฟังเสียงกันเลย อ่า เสียงของระนาดทุ้มนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นเสียงที่ ทุ้มกว่าเสียงระนาดเอกนะครับ แล้วก็ทำนองก็จะให้ความรู้สึก สนุกสนานครื้นเครงอยู่ตลอดเวลานะครับ ต่อไปนะครับ ของวงใหญ่ ไปฟังเสียงกันเลยครับ เสียงฆ้องวงใหญ่นะครับ ก็จะมีความก้องกังวาน จากลูกฆ้องนะครับ เดี๋ยวคราวนี้นะครับ ไปดูที่ฆ้องวงเล็กนะครับ ดูว่าเสียงจะแตกต่างกับฆ้องวงใหญ่อย่างไรนะครับ ไปฟังเสียงกันเลย แตกต่างจากฆ้องวงใหญ่ตรงที่เสียงฆ้องวงเล็กจะมีความ แหลมคมมากกว่าใช่ไหมครับ แล้วก็วิธีการตีก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับ อย่างต่อไปนะครับ จะเป็นเครื่องดนตรีไทยในภาคอีสานนะครับ ก็จะเป็นโปงลางนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงโปงลางนะครับ ว่ามี เสียงที่คล้ายคลึงกับระนาดในภาคกลางไหม นะครับ เพราะว่าโปงลางมีลักษณะคล้ายคลึงกับระนาดนะครับ อ่าโปงลางนะครับ ก็จะมีเสียงคล้ายคลึงกับระนาดเอกนะครับ แต่ว่าจะมีวิธีการบรรเลงที่แตกต่างกันนะครับ สำเนียงของทำนองเพลงที่ออกมาก็จะแตกต่างกันนะครับ ต่อไปนะครับ เป็น ประเภทของเครื่องตีที่ ใช้บรรเลงประกอบจังหวะนะครับ ชิ้นแรกเลยที่เรารู้จักกันทุกคนนะครับ นั่นก็คือ ฉิ่งนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น กรับเสภาและกรับพวงนะครับ เราลองไปฟังเสียงกันเลยครับ กรับเสภานี่ก็ ไว้ใช้ ในยามที่ ขับเสภานะครับ ขับเสภาที่นักเรียนเคยได้ยินนะครับ ปกติแล้วจะมีการขยับกรับเสภานี้ประกอบด้วยนะครับ อย่างเช่น นักเรียนเคยดูหนังจักรจักรวงวงไหมครับ สมัยก่อนที่จะมี คนร้องนะครับ ขับเสภาขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีเสียงเหมือน จักจั่นร้องใช่ไหมครับ นี่แหละครับ เป็นเสียงจากกรับเสภานี่แหละครับ
เอยเอย ครานั้นพระองค์ผู้ทรงพบ ฟังจบแค้นคัง ดังเพลิงไหม้ เหมือนดินประซิวปลิวติด กับเปลวไฟ ดูดูเป็นได้ อี วันทองจะว่ารัก
ก็ประมาณนี้นะครับ การขยับกรับเสภา ต่อไปจะเป็น กรับพวงนะครับ เสียงก็จะซอฟต์ลงมาจาก เสียงกรับเสภาลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ จะทำให้เสียงไม่ดังมาก ไม่กังวานมากนะครับ เหมาะสำหรับวงปี่พาทย์ไม้นวม หรือวงเครื่องสายนะครับ ไปฟังเสียงกันครับ เสียงกระพวงก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็คือ ฉาบนะครับ ทุกคนก็คงจะคุ้นเคยกับเสียงฉาบอยู่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ กองแขกนะครับ ไปฟังเสียงกันเลย ต่อไปนะครับเป็นกลองโทนรำมนานะครับ ไปฟังเสียงกันเลย เสียงก็จะคล้ายกับกองแขกเลยใช่ไหมครับ แต่ว่ารูปร่างลักษณะไม่คล้ายกันเลยใช่ไหมครับ ต่อไป เสียงตะโพนไทยนะครับ ไปฟังเสียงกันเลย ต่อไปนะครับ กลองทัดครับ ไปฟังเสียงกัน เสียงกลองทัดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นกลองยาว ไปฟังเสียงกันเลยครับ กลองยาวนะครับ ก็จะสนุกสนานตามเคยนะครับ และ ต่อไปนะครับเป็น โหม่งนะครับ ไปฟังเสียงกัน เป็นเสียงที่กังวานยาวเลยเชียวใช่ไหมครับ เสียงโหม่ง ต่อไปนะครับ เราไปดูประเภทของเครื่องเป่ากันบ้างนะครับเครื่องเป่าชนิดแรกนะครับ นั่นก็คือ ขลุ่ยเพียงออนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อ่าไพเราะเพราะพริ้งมากเลยใช่ไหมครับ ฟังแล้วรู้สึกผ่อนคลายเลยใช่ไหมฮะ ต่อไปนะครับ เราไปดู เรื่องปี่กันบ้างนะครับ เป็นปี่ในนะครับ ไปดูกันครับว่าเสียงนั้นเป็นอย่างไรนะครับ อ่าเป็นไงบ้างครับ นักเรียนฟังเสียงปี่ในแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างครับ อ่านักเรียนรู้สึกอย่างไรก็คอมเมนต์บอกครูบอสได้นะครับ ต่อไปนะครับนั่นก็คือ ปี่ชวา เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลยครับ นักเรียนน่าจะคุ้นเสียงนี้อยู่แล้วนะครับ ถ้าบ้านใครชอบ เปิดมวยดูนะครับ ต่อไปนะครับ เราไปดู เครื่องเป่าที่อยู่ในภาคอีสานนะครับ นั่นก็คือโหวดนะครับ เราไปฟังเสียงกันเลย อ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ เครื่องดนตรีไทยประเภท ทั้งสี่นะครับก็มีดีดสีตีเป่านะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องดนตรีที่ครูบอสยกมาให้ดูนี่จะเป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับ ยังมีเครื่องดนตรีอีกหลายชนิดนะครับที่ยังไม่ได้ มาบอกให้นักเรียนได้รู้นะครับอ่าแต่ถ้านักเรียนคนใดนะครับ อยากรู้มากกว่านี้นะครับให้นักเรียนนะครับคลิกไปที่ลิงก์ ใต้ใต้วิดีโอนี้นะครับอ่าหรือพิมพ์ใน Google นะครับ ว่าเครื่องดนตรีไทยนะครับก็จะมีข้อมูลหลากหลายมากมายมาของเกี่ยวกับดนตรีไทยนะครับ มาให้เราได้เรียนรู้เพิ่มอีกนะครับ อ่า คราวนี้นะครับเราจะเอาความรู้ทั้งหมดนี้ไปทำ แผ่น pop-up ที่คุณครูได้แจกนักเรียนไว้นะครับ ไปทำกันเลยครับ